เนี่ย
แหมจุ๊บจุ๊บหน่อยจุ๊บจุ๊บปูหน่อยเร็ว
เนี่ย
ไป เร็ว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 
แปรงฟันหรือยังจุ๊บๆน่ะ
เอาดีๆอย่าให้ร้องวันนี้
ทำไมอ่ะ ของเจ็บเหรอ
ไปลืมกินเด้อนี่เดี๋ยวมันจะ หลายวันแล้ว สังขยากับถั่วแดงอันไหนก็ได้สักอันวันนี้
โอ้ยกินก็กินได้อันเดียวเลย
อ่ะอันนี้สังขยาซื้อ ไป go go อ่ะเอาน้ำมาทิ้งไปเอาน้ำมาขวดน้ำมาทิ้ง เอาไปให้แม่ go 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 ไป เดี๋ยวพาไปเที่ยวตลาดบางลำพู ตลาดเก่าแก่100 ปี ที่นี่ มาไม่ถึงขอนแก่น ถ้าไม่ได้มาถึงที่นี่ไม่ได้มาซื้อของร้านนี้ ชื่อร้านอะไรนะ ต้องไป
ร้าน
น้องอ้วนขายทุกอย่าง
ขายทุกอย่าง
โอเค
เกงในก็มี
สินค้าที่ขายดีที่สุดคืออะไร
สินค้าขายดีที่สุดใช่ไหม เกงในมีขาย
โอเคต้องอย่างนี้ ชั่งน้ำหนักก่อนนะไหนๆก็ไหนๆแล้ว
ช่างแล้ว
เอาใจมันต้องออกถ่ายกล้องอยู่นี่ ถ่ายเร็ว
เราจะไป
ตืด เป้าหมายของเราอยู่ที่55นะครับเพื่อนๆ ส่วนตัวผมเองเป้าหมายอยู่ที่71สิ้นเดือนนี้ ถ่ายให้หน่อยเดี๋ยวจะชั่งน้ำหนัก มาดูว่าวันนี้ วันที่เท่าไหร่ วันนี้วันอาทิตย์นี่
สาม
วันนี้วันเสาร์นี่
อืม
เสาร์ที่3กี่โมงตอนนี้น้ำหนักชั่งเวลา 9:30 จะ4 โมง กินอิ่มๆเลยนะอิ่มๆเลย
โน
71.1
73
2 กิโลภายใน1 เดือน แล้วหนูอ่ะมาซื้ออาโช มาซื้อชั่งน้ำหนักมาเร็ว11.4 15.45อุณหภูมิเท่าไหร่วัดดิ
36.7
โอเคป่ะ go go ขึ้นรถ let's go 70เท่าไหร่นะเมื่อกี้
รองเท้าอยู่ไหนไปรองเท้ามา
73
ใส่รองเท้าด้วยนี่รองเท้า
73 จุดเท่าไหร่วะ จุดศูนย์หรอเฮ้ยอ๋อมันมีกล้องด้วยนี่หว่า ถ้าไม่มีกล้องนะ 73.00โอเค จบ เจอกัน 70 กิโลฮะ หล่อจะหล่อแล้วอ่ะพี่